คันนี้จอดอยู่เฉยๆยังหล่อเลย ไม่อยากจะบอกนะเนี่ย
เราคัดสรรรถที่ประกาศขายที่มีราคาเหมาะสม และวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือของผู้ขายในเบื้องต้นให้คุณแล้ว สิ่งที่คุณต้องทำคือ
ไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะเห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะคะ ช่องนี้เป็นห่วงทุกคนค่ะ
Nissan Teana 2.0 XL รถปี 2013 ครับ เป็นตัวท็อปมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงประกันภัยชั้นหนึ่งยังมีอยู่ แต่ถึงเดือนไหนไม่รู้ลองสอบถามหรือดูเอกสารที่เขามีดูนะครับ ถ้าเหลืออีกเยอะก็โอเคครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่เวลาจะซื้อขายก็เปลี่ยนมาเป็นชื่อของเราด้วยนะครับ สีขาวครับ ภายในดำรุ่นสปอร์ตวิ่งมา 202,000 กิโลครับ เพิ่งเปลี่ยนเครื่องเกียร์มาใหม่ครับเจ้าของระบุไว้อย่างนั้น ลองคุยลองสอบถามเจ้าของดูนะครับ ว่าเขาไปเปลี่ยนที่ศูนย์หรือว่าเขาไปเปลี่ยนที่อู่หรืออะไรกันถ้าหากว่าเปลี่ยนที่ศูนย์เนี่ยค่อนข้างที่จะ make sure ได้อยู่ครับว่าโอเคครับ แล้วเปลี่ยนมาตั้งแต่เมื่อไหร่ลองดูในเล่มด้วยนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนมาคงจะต้องลงเล่มนะครับ เพราะว่าเขาเป็นมือเดียว ผมว่าเขาน่าจะดูแลอยู่ประมาณหนึ่งครับเขาบอกว่าเครื่องเก่าเคยติดแก๊สครับ เครื่องใหม่ไม่เคยติดแก๊สสดๆใช้มา 50,000 กิโล ก็ถือว่าใช้มาอยู่ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็เรียกว่าโอเคแล้วครับ ถ้าเปลี่ยนเครื่องใหม่แล้วสามารถวิ่งมาได้ถึง 50,000 กิโลก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ยางปี 22 ดอกเยอะมาก อันนี้คงต้องบอกว่าจริงๆมันถึงอายุที่จะต้องเปลี่ยนนะครับ หรือไม่ก็ใกล้แล้ว แต่ยังไงก็ต้องไปตรวจสอบสภาพยางกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ หากว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนก็ลองไปต่อรองราคากันดูนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างยังสมบูรณ์ ตัวถังรถไม่เคยเฉี่ยวชนน็อตไม่เคยแกะ มีรอยบ้างสามารถเอาไปเคลมประกันได้เลย นั่นไงครับ คือเราเวลาซื้อประกันภัยชั้นหนึ่งเราต้องเปลี่ยนมาในอยู่ในการควบคุมดูแลของเราแล้วก็เคลมประกันซะ แต่โดยปกติแล้วถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับ ไม่ควรจะทำสีใหม่นะครับ ถ้าหากว่ามันนิดหน่อยหรืออะไรพวกนี้ แต่พอไปทำแล้วสีใหม่เนี่ยมันไม่เคยดีกว่าสีเก่านะครับ ถ้าไม่เป็นอะไรเยอะแยะมากมายจนน่าเกลียดก็คำแนะนำผมคือไม่ต้องทำจะดีกว่าครับ เราก็ไปแต้มๆไปลูบๆไปไล่ๆให้มันดูกลืนกันก็โอเคแล้วครับ ราคาที่ของเปิดไว้ 138,000 บาทนะครับคันนี้ก็ไปตรวจสอบรถแล้วก็ไปต่อรองราคากันที่หน้ารถดูครับ รถอยู่เดอะมอลล์บางแคกรุงเทพมหานครนะครับ ไปดูรถตรวจสอบรถแล้วเท่านั้นค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถครับสำหรับท่านที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ มาดู Nissan Almera ครับ เป็นรถรุ่นเล็กคันเดียวที่อยู่ในคลิปนี้นะครับ เป็น Almera ปี 2012 ครับ เกียร์อัตโนมัติขับไปแล้ว 150,000 กิโล แอร์ออโต้ รถไม่เคยติดแก๊ส สีเต็ม ช่วงล่างแน่นๆ ไม่มีเสียงดังเลยเจ้าของบอกอย่างนั้นนะครับ ขับดีมาก test มาแล้ว 370 กว่าโล เครื่องเกียร์ดีมาก ก็แสดงว่าเป็นผู้ค้ารถนะครับ เขาถึงมีการไป test รถมา จริงๆแล้วการ test รถของเขาน่าจะไปซื้อมาจาก รัศมีที่อยู่ไกลจากเขาเนี่ย300 กว่าโลนั่นแหละมั้งครับ เอกสารพร้อมโอน ภาษีไม่ได้บอกนะครับ ก็สอบถามหรือดูในเล่มกันดูครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ จะได้ว่ารู้ว่ามีจริงหรือไม่สภาพต่างๆ เป็นยังไง รายละเอียดในเล่มต่างๆ เป็นยังไงบ้างนะครับ ค่อยไปดูรถตัวจริง ราคาที่ของเปิดไว้ 89,000 บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ รถคันนี้อยู่จังหวัดอยุธยาครับ ไปดูรถตรวจสอบรถให้เรียบร้อย ค่อยโอนเงินจ่ายตังค์กันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยครับ Toyota Camry Hybrid 2.4V รถปี 2011 ครับ คันนี้ ข้อมูลที่เจ้าของลงไว้คือเครื่องเบนซิน เกียร์ออโต้ เลขไมล์ 214,000 น้ำมันล้วนไม่เคยแก๊ส เขียนเหมือนเขียนรถที่ไม่ใช่ไฮบริดเลยนะครับ ก็โอเคครับ เราก็ไปตรวจสอบกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ดูจากรูปแล้ว รถก็น่าจะเป็นไฮบริดนะครับ ภายในเบาะหนังไม่ขาดเบาะไฟฟ้าคู่หน้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แอร์ดิจิตอล แอร์แบ็กคู่ สีสวย เอกสารพร้อม ราคาตัดสด นี่คือข้อมูลที่เจ้าของลงไว้นะครับ ส่วนราคาเจ้าของลงไว้ที่ 138,000 บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ เราไปดูรถเราไปทดสอบรถแล้วเราจะรู้ว่ารถสภาพเป็นยังไงมีงานเก็บอะไรบ้าง แล้วก็เอาไปต่อรองกันดูนะครับ แต่อันดับแรกยังต้องขอวิดีโอตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันเสียก่อนนะครับ จะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไง แล้วก็ดูเล่มครับ ดูรายละเอียดในเล่มให้ครบทุกหน้า ค่อยตัดสินใจไปดูรถตัวจริงกันครับ รถคันนี้อยู่โรงพยาบาลบางใหญ่นนทบุรีครับ ดูรถตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยกันเสียก่อนนะครับ ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันที่หน้ารถสำหรับท่านที่ต้องการข้อมูลใดๆของรถเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปนะครับ Toyota Camry 2.4Q รถปี 2005 ครับ เกียร์อัตโนมัติ รถสภาพสวย เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดี แอร์วิทยุจอ Android ใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ ไม่ได้ระบุไว้นะครับ ก็ไปทดสอบตอนไปดูรถเอานะครับ ช่วงล่างดี ม่านไฟฟ้า ไมล์3สี แม็ก VIP ภาษี 68 เอกสารชุดโอนครบ เขียนสั้นสั้นบางทีก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าไอ้ที่บอกมานี่มันใช้งานได้หรือไม่ได้อะไรยังไง หรือเข้าใจว่าเขียนมาคือมันใช้งานได้ฉันถึงเขียนนะ อันนั้นคือความเข้าใจของตัวเองครับ เวลาเราสื่อสารกับคนอื่น เราต้องให้คนอื่นเขาเข้าใจให้ละเอียดด้วยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการขายนี่ต้องให้ชัดเจนกว่านี้จะดีที่สุดนะครับ อันนี้ก็คือฝากไปถึงเจ้าของผู้ขายรถกันนะครับ ไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่นะครับ ขอวิดีโอตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ ดูว่ารถมีจริงหรือไม่สภาพต่างๆ เป็นยังไงตรงปกหรือไม่ติดแก๊สหรือไม่เคยติดแก๊สหรือไม่ดูจากในเล่ม แล้วก็ไปดูจากตัวรถจริงอีกทีหนึ่งกันนะครับ ราคาเจ้าของเขาเปิดไว้ 69,000 บาทก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ รถอยู่พระราม 2 กรุงเทพมหานครครับคันนี้ไปดูรถตรวจสอบรถให้เรียบร้อยแล้วเท่านั้นค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปครับ มาดู Toyota Camry รถปี 2003 กันครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ เครื่องดีมาก เกียร์ดีมาก รถครบเครื่องทุกอย่าง เครื่องเสียงเต็มรถ ภาษีปี 69 เอกสารครบพร้อมโอน แถมโช้คให้ใหม่อีก 4 ต้น เอาไปใส่เองนะครับ เจ้าของระบุไว้อย่างนั้น นี่คือข้อมูลที่เจ้าของลงไว้ครับ ก็แค่นี้เลยครับ ดังนั้นว่าเราก็โน้ตดูครับว่าเราจะสอบถามเรื่องอะไรบ้าง เรื่องติดแก๊ส เรื่องอะไรพวกนี้ ก็สอบถามหรือดูจากเล่มให้หมดตอนขอวิดีโอคอลครับ เพราะว่าเราต้องขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ เราจะรู้ว่ารถมีจริงหรือไม่สภาพต่างๆเป็นยังไง รายละเอียดของรถรายละเอียดของเล่มเป็นยังไง แล้วมันจะทำให้เราสามารถตัดสินใจได้ว่าเราจะไปดูรถตัวจริงกันหรือไม่นะครับ ส่วนราคาเจ้าของเขาเปิดไว้ 69,000 บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถกันดูครับ รถคันนี้อยู่บ้านธาตุจังหวัดสกลนครนะครับ อยู่ใกล้แถวนั้นก็แวะไปดูรถตรวจสอบรถให้เรียบร้อยค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปครับ ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องยางรถยนต์ครับ เวลาเราซื้อรถมือสอง หลายคนเท่าที่ผมเคยได้สัมผัสมา มักจะลืมนึกถึงเรื่องนี้ไปนะครับ จริงๆแล้วยางนี่มีความสำคัญมาก มีความสำคัญตรงไหนครับ มันเป็นเรื่องของความปลอดภัยอยู่2เรื่องครับ 1คือความปลอดภัยของกระเป๋าของเรา2คือความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินของเราและผู้อื่นที่ร่วมทางหรืออยู่ใกล้เคียงเวลาเราขับรถยนต์นะครับ ทำไมถึงต้องพูดอย่างนั้นครับ เพราะว่ายางรถยนต์เนี่ยถ้าซื้อใหม่เนี่ยมีราคาไม่หมื่นก็เกือบหมื่นครับ อันนี้คืออย่างน้อยนะครับ ถ้าเป็นรถที่ยางยิ่งขนาดใหญ่ยิ่งสเปคดีพวกนี้ยิ่งจะแพงขึ้นไปเรื่อยๆ แต่โอเคบางท่านอาจจะบอกว่าฉันซื้อยางมือสองเหมือนกัน ยางมือสองก็จะมีอายุการใช้งานที่สั้นกว่ายางที่ออกใหม่นะครับ แล้วดังนั้นเราจะต้องประเมินและคำนึงถึงเรื่องนี้กันให้ดีๆเวลาไปซื้อรถครับ เพราะมันจะต้องควักตังค์แน่นอน ถ้าหากว่ายางมันมีอายุที่ เหลือน้อยแล้วสภาพไม่ดีแล้วอะไรพวกนี้ครับ ไม่ช้าหรือเร็ว หรือบางทีอาจจะต้องเปลี่ยนเลยก็ได้ ซึ่งพวกนี้เราจะต้องดูแล้วก็นำไปต่อรองราคากับเจ้าของเขาดูนะครับ ทีนี้ว่าการดูยางเนี่ยมันมีรายละเอียดเยอะมาก ผมจะพูดกว้างๆกันแล้วกันครับว่าความลึกของดอกยางเนี่ยก็ควรจะมองจากตาเปล่าแล้วดูว่ามันไม่โล้น มีความลึกอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าเจ้าตามทฤษฎีว่าอย่างน้อยต้องกี่มิลลิเมตรกิโลเมตร ผมว่ามันอาจจะวัดยากนิดนึง ก็ลองดูด้วยหัวใจเราดูเป็นหลักครับ แต่เรื่องดอกยางเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรามองเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนครับ ทีนี้ว่าสิ่งหนึ่งที่เรามองเห็นได้ชัด แต่เรามักจะไม่ได้ไปดูมันก็คืออายุของยางครับ มันจะมีเลขอยู่ 4 ตัวนะครับ 2 ตัวแรกเนี่ยเป็นสัปดาห์ของการผลิตยาง 2 ตัวหลังเป็นปีของ การผลิตยาง เราดูให้ดีๆครับ แล้วเราประเมินครับว่า ยางนั้นมีอายุกี่ปีแล้วเกิน 4 ปี ตามหลักวิชาการแล้วก็คือต้องเปลี่ยนครับ แต่เราสามารถที่จะพิสูจน์หรือว่าทดสอบดูได้ด้วยการสัมผัสครับ สัมผัสว่ายางมีความแข็งไหมครับ ยางกระด้างไปหรือยัง ถ้ามันแข็งกระด้างไปแล้วก็คือยางหมดอายุยางมันตายแล้ว นั่นคือสัญญาณบ่งบอกว่ามันจะสามารถเกิดอันตรายให้กับเราและผู้ที่อยู่รอบข้างในการเดินทางของเราได้นะครับ อันนี้จริงๆแล้วเราจะต้องเอามาคำนึงเป็นอย่างแรกเลยนะครับ เรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเนี่ย แต่เรามักจะมองข้ามมันไปนะครับ ยางเก่งยางที่คุณภาพดีๆ ก็อาจจะอยู่ได้สัก 5-6 ปีครับ แต่โดยมาตรฐานแล้วก็คือประมาณ 4 ปี ส่วนใหญ่จะไม่เกินนี้ครับ นี่ว่า ในส่วนที่เราสามารถที่จะมองเห็นสภาพโดยรวมก็เช่น รอยแตกรอยบวมบริเวณแก้มยางอะไรพวกนี้ครับ เราต้องดูครับเรื่องของการซ่อมแซมมีประตู เรื่องของการผ่านการซ่อมแซมการปะยางมาอะไรพวกนี้เราก็อาจจะพอดูได้แต่บางทีมันมองยากครับ เรื่องของการบิดตัวผิดรูปของยางถ้ามันเป็นเยอะนี่ขนาดที่เราเห็นได้นี่ก็คือต้องเปลี่ยนแน่นอนครับ อีกอย่างหนึ่งที่ส่วนใหญ่ยิ่งลืมหนักเข้าไปใหญ่ก็คือยางอะไหล่ครับ ยางอะไหล่นี่เป็นสิ่งที่เราไม่ได้ใช้หรอกครับ ผมมา30 ปีไม่เคยได้ แตะยางอะไหล่เลยไปแตะทีนึงนี่โอ้โหยังใหม่อ่องเลยไม่เคยแตะพื้น แต่สภาพยางเนี่ยมันตายไปแล้วครับ ก็จริงๆแล้วเราก็เอาไว้ใช้เป็นยางอะไหล่อย่างที่ว่าครับ เอามาเปลี่ยนตอนช่วงที่ยางแท้เนี่ยมัน มีปัญหาขึ้นมา เช่นมันรั่วอะไรพวกนี้ก็คงได้ใช้ไม่คงจะเอาเปลี่ยนมาใช้ทดแทนไม่เยอะไม่นานเท่าไหร่ก็พอถูไถได้ครับช่างมัน แต่ก็ควรจะมีไว้นะครับ ทีนี้ว่าเราสามารถพิจารณาเพิ่มเติมเรื่องยางได้จากส่วนไหนครับ ขับทดลองขับครับ เวลาเราทดลองขับแล้วบางครั้งนี่ถ้าเราสังเกตดีๆ มันจะทำให้ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยมันจะสามารถให้ความรู้สึกเราในขณะที่เราขับและขณะที่เบรกได้นะครับ หรือแม้กระทั่งเสียงของยางที่ผิดปกติครับ ยางใหม่ๆออกมาในวิ่งพื้นบาง ที่นะครับ ไม่มีเสียงเวลาเราเลี้ยวตีโค้งครับ แต่พอผ่านไป 6 เดือนปีหนึ่ง ได้ยินไหมครับ เสียงเลี้ยวตีโค้งเอี๊ยดอะไรพวกนี้ นั่นแหละครับ มันบ่งบอกว่ายางมันเริ่มเปลี่ยนแปลงสภาพของมันแล้วนะครับ โอเค มันอาจจะไม่ใช่ว่ายางหมดอายุหรือตายไปแล้วนะครับ แต่นั่นคือเรื่องของการบ่งบอกว่ายางมันมีการเปลี่ยนแปลงสภาพไปเรื่อยๆ เพราะเราใช้มันอยู่เป็นประจำ ใช้มันอยู่เยอะนะครับ ดังนั้นว่าก็ยังต้องขอย้ำเตือนครับว่า ซื้อรถแล้วก็ใช้รถยังไงก็พยายามดูแลยางกันให้ดีหน่อยนึงนะครับ ผมเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของทุกท่านกันนะครับ อย่าลืมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ พร้อมกับทริคเทคนิคดีๆ อัตราสิ้นเปลืองและเรื่องอื่นๆ ที่จะนำเสนอให้ฟังกันครับ ถ้าชอบ ฝากแชร์ไปให้กับคนที่ท่านรู้จักท่านรักท่านชอบพอกันด้วยนะครับ